อีกไม่น่าจะนานแล้วอีกไม่กี่วันแต่ว่าวัน exactly มันยังไม่ชัดเขาจะไปปรากฏตัวที่นั่นนะครับแล้วจะร้องแน่ๆเลยเพลงคำแพงเนี่ย
ครับ ครับ
แล้วก็ร้องกับแซกแน่นอนนะครับ
วันนี้จะร้องที่ไหนนะ
ฮะแล้วก็จะมีของเขาอีกมั่งเดี๋ยวมันมีอยู่ท่อนหนึ่งขอสักนิดเดียวได้ไหม
ครับผม
เนี่ยเอาให้ฟังหน่อยที่คำแพงเอาสักนิดหนึ่ง
บ่แม่นมาวัดแล้วก็บ่ได้ใจนางวัดแห่ลงดังก็ดักใจนางไว้บ่ได้ เฮ็ดดีปานใดเฮ็ดดีปานใดเจ้าก็บ่หัวซา
สอนพี่ต่อยท่อนนะ
นั่งห้องนอนให้ย้อนสงสารใจเจ้าของน้องบ่เคยมองอย่างสาก็บ่อยากไกล ฮักเจ้าหลายฮักเจ้าหลายได้ยินบ่
เนี่ย
เนี่ยตบมือ
มัน คุณสงสัยหรือเปล่าว่าทำไมเขาถึงเป็นเจมส์จิรายุ ผมไม่เคยมีความสงสัยในเด็กคนนี้เลย ตั้งแต่ day one ที่ผมรู้จักเขาจนมาถึงวันนี้ มันเป็นศักยภาพของคนที่เหมาะสมจะเป็นเจมส์จิรายุจริงๆ ขอบคุณมากครับเจมส์ครับนี่
ขอบคุณมากครับ